ผิวนี่มึงผิวปากจริงเหรอเสียงผิวปากมึงแบบ <laughs> นกมากอะไอ้เหี้ยเปิดไฟฉายกดอะไรนะไฟฉายกดอะไรนะ
พี่มี กด M กด M
ไม่มี QQE นี่ด้วยพีค
มีถือกล้องด้วยพี่มีถือกล้องด้วย
ถือกล้องกดไงนะ
เฮ้ย เหืองกดอะไรอ่ะ
ถือกล้องกด Z
กูจะถ่ายรูปเอาไว้ถ่ายรูปทำเหี้ยอะไรวะอ๋อ
กด
เป็นมุมมองเอ้ยน่าสนใจว่ะเรา
อ๋อมันให้เราหนีหาช่องไฟพี่ช่องไม่ใช่ช่องไฟช่องแอร์
อ๋อก็แบบนี้มันมีหลายชั้นเนี่ยเราต้องหาทางชั้นต่อไปดิ
เนี่ยสอนศพ
เฮ้ยแล้วลูกศรเฮ้ยมันมีอะไรเนี่ยมีไม้ไปดิทางนี้มันแปลกๆไว้
อุ้ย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 อะไร
เหี้ยเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรเหี้ยอะไร
นะวะแต่ว่ามันเดอะเฮล
เหี้ยอะไร เหี้ยอะไร
อะไรอะไรอะไรพี่มึงอย่าตกใจสักกูตกใจด้วย
เออมึงอย่า
ไม่คือเมื่อกี้มันมีตัวอะไรเด้งขึ้นมา
เฮ้ยพี่ข้างหน้า
ไม่เห็นเหรอ
ไหนไหน
พี่ข้างหน้ากูเนี่ย
ไหนกูไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย ไหน กูไม่เอา
หน้ากูเนี่ย
แสดงว่าพวกมึงเห็นแล้วตาดับไปคือตากูป่ะ
เหี้ยพี่หน้ากูเลยไอ้สัตว์เมื่อกี้
ไหนวะ
มันเพราะเป็นแสงมันเป็นสีนี้
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเหี้ยไอ้สัตว์โอ้กูดุ้งเลยเหี้ย
อะไรนะ
โอ้ยวิ่งหนีเหี้ยรอเหี้ยอะไรล่ะครับ
เฮ้ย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 
โอ้ยดุ้งเลย
เฮ้ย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 ข้างหลังหรือข้างหน้า
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยนี่ข้างๆเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยข้างๆไอ้เราวิ่งวิ่งวิ่ง อ๋อเสียงแม่งโคตรดังเลย
มาทางขวาพี่มาทางขวา
มันวิ่ง มามันวิ่งมาเราก็วิ่งดิรอเหี้ยอะไรวิ่งซ้าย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 
ไอ้มันเข้าช่องแคบมาได้
เอา
กูได้ยินเสียงคนตาย
กูโดนแดกนะ
เอาอะไร
เออโลก
มันเป็น
มันเรียกคนเอ้ยเหี้ยไอสัตว์อีกละเป็นเหี้ยอะไรกูมากเลยเนี่ยยังชอบโผล่หน้ากูเนี่ย ไอ้เหี้ยไอ้บอสวิ่งเออไอ้เหี้ยเต็มหน้ากูเลย ไม่เห็นเลย
พี่ข้างหลังพี่ข้างหลังพี่ข้างหลัง
ไหนไหน
ไปแล้วกูไม่อยู่แล้วสัตว์วิ่งดีกว่าไฟแดงพี่ไฟแดง
เฮ้ยไปดิไปดิไปดิหรอเหี้ยอะไรตื่นเต้นกับชีวิตหน่อยมันก็แค่ไฟแดงป่าวะไม่มีเหี้ยอะไรหรอกก็แค่หลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยวิ่งดิรอเหี้ยอะไรหลังหลังไอ้สัตว์หลังไอ้เหี้ย
ไฟแดง ทำไมอ่ะมันจะมีอะไรบ้างวะ อะไรไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลย
มี นั่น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 อ๋อมันหายไปแล้ว
ยังไงโดนกันแล้วโดนกันแล้ว
นั่นไงมึงไม่เห็นอยู่ข้างหลังเหรอไอ้เหี้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมึงคิดว่ากูเอ้ยเหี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 ้ย
ไหนวะ ไหนวะทำไมกูมองไม่เห็นอ่ะ
เหี้ยเหี้ย มึงคิดว่ากูกลัวมึงเหรอฮะมึงคิดว่ากูกลัวมึงเหรอไอ้เวนฮะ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 มึงมาดิมึงมาดิ
อ่ะแล้วพี่โชว์ไปไหนอ่ะพี่โชว์อยู่ไหน
มึงมาดิมึงมาไอ้เหี้ยหายไปแล้วไอ้สัตว์เลย
แล้วกูอยู่ไหนแล้วกูอยู่ไหนอ่ะมันกูอยู่ไหนวะ
เอ้า
อ้าวไม่เอ้าไอ้โชหลงเหรอ
เอาโชว์คุณบ่อยหาย
โชคุณบอยจบละเอาว่าแยกย้ายกันไปหาทางไป
พี่ข้างหลัง
ไอ้เหี้ยเหี้ยไอ้เหี้ยเหี้ยอยู่ดีก็มืดไอ้สัตว์
เฮ้ยทำไมกูเหมือนรู้สึกกูจะบ้า
ถ้าพื้นไม่เลื่อนก็คงไม่เป็นไรหรอก
เอ้ยเหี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 ้ยเสียงเหี้ยอะไรเนี่ย
วิ่งดีกว่าสักไม่รู้เสียงอะไรแต่กูวิ่งดีกว่าเฮีย
เฮ้ยหลังได้ยินเสียงเหี้ยอะไรไม่รู้
พี่ข้างหลัง
เฮ้ยมึงวิ่งดูข้างหลังด้วยดิ
พี่กูวิ่งแล้วกูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
เอ้ยวิ่งเอ้ยรอกันด้วยดิเฮ้ยไอ้เหี้ยวิ่งดิวิ่งต่อวิ่งวิ่ง วิ่งข้างหน้าไอ้เหี้ย
ไปดูก่อน
เฮ้ยตรงนี้มันน่าจะไปได้อะโบ๊ทเฮ้ยโบ๊ทเดินกลับมาก่อนดิหันหลังหันมาหากูก่อน
ใช่เหรอ ไหนไหนโอเค
ใหญ่พวกมึงมีประสบการณ์สองคนแต่กูอยู่คนเดียวไม่คือมึงอยู่กันสองคนแต่กูอยู่คนเดียว
ไอ้เหี้ยบอสวิ่งตามมาบอสไอ้เหี้ยไม่รู้เหี้ยอะไรเหมือนกันบอสไอ้เหี้ยบอสวิ่งวิ่งวิ่งตามไอ้เหี้ยวิ่ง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 ตามกูมา
อ้า อ้า อ้า
ไอ้เหี้ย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 วิ่งตามกูมา
โอ้ยวิ่งกูโดน
วิ่งวิ่งตามมาวิ่งตามมาวิ่งตามมา
วิ่งละ
หลัง ข้างหลังเลย
วิ่งวิ่งตรงมาก่อนวิ่งตรงมาก่อนพยายามวิ่งทางตรง
โอ้ย
เสียงอะไรวะเสียงอะไรเสียงอะไร
มันมาอีกแล้วตัวนั้นแหละ
วิ่ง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 ไอ้เหี้ยกูเหนื่อยกูเหนื่อย สัตว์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  อ๋อถ้าทางที่มึงเจอก็น่าจะไม่ใกล้ไม่ไกลเอ้ย
ระวัง มันวิ่งหา
วิ่ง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 ไปทางไหนอะ
นี่ทางไฟสีแดงตามมา
ไอ้มึง มาไฟสีแดงตามลูกศร
นี่ตามมาตามมาตามนี่ตามลูกศรมานี่ทางออกพี่ทางออก
เออสวยสวยขึ้นขึ้นรอยเหี้ยอะไรขึ้นไป
ขึ้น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 แล้วขึ้นแล้วลงแล้ว
เออไป
สวย
สวยกูรอดแล้วกูรอดจาก Backroom ได้แล้ว
เอาที่ไหนอะ